ตำรวจไซเบอร์จับกระบวนการหลอกเทรดคริปโตเคอเรนซีเรื่องนี้เป็นอย่างไร ผมดิวธีรเดช การเมืองสถานีประชาชนไทยพีบีเอสเล่าให้ฟังฮะ ตามรายงานนะครับของผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาบอกว่าตำรวจไซเบอร์ฮะสามารถที่จะมีการแกะรอยติดตามกระบวนการที่หลอกเทรดคริปโตเคอเรนซีโดยพฤติการของผู้ก่อเหตุเป็นแบบนี้ฮะคือจะใช้ช่องทางออนไลน์ครับยกตัวอย่างเลยคือสีฟ้าเนี่ยฮะ ติดต่อข้อความไปไปหาผู้เสียหายที่ดูแล้วคนนี้น่าจะมีเงินนะนะน่าจะลวงได้อาจจะใช้กลวิธีที่เรียกว่าหลอกให้รักหลอกให้หลงและก็ชวนลงทุนซึ่งมันเป็นการลงทุนทิพย์ฮะโดยที่ผู้ก่อเหตุนั้นมีการสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วดูน่าเชื่อถือมากหน้าตาอะไรแบบตกแต่งมาเป็นเหมือนแบบเว็บไซต์ในการลงทุนโดยเฉพาะเลย พอผู้ก่อเหตุผู้เสียหายนะเขาเห็นแล้วหลงเชื่อฮะเพราะว่ามันดูน่าเชื่อถือเลยเริ่มลงทุนไป แรกๆอาจจะไม่เข้าใจว่าว่าตกลงแล้วมันเป็นหุ้นหรืออะไรกันแน่แต่สุดท้ายแล้วนะฮะพอถามไปถามมามันเป็นรูปแบบของคริปโตเคอเรนซีฮะหรือว่าสกุลเงินดิจิทัล จ่ายเงินไปแล้วโอนไปแล้วเสียหายนี่เป็นหลักล้านนะรวมๆกันแล้วเนี่ยกว่าสิบสองล้านบาท เพื่อเป็นการป้องกันภัยครับที่จะเกิดขึ้นแบบนี้นะฮะ คุณห้ามเชื่อครับคนแปลกหน้าแอดคุณมาเป็นเพื่อน อย่าไปหลงรูปเขาครับทุกวันนี้มีแต่หลอกลวงทั้งนั้นเลยนะฮะแต่เมื่อไหร่ครับคุณพลาดท่าไปแล้วโอนเงินไปที่บัญชีปลายทางซึ่งเป็นบัญชีบุคคลไปแล้วเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ว่านั่นคือบัญชีม้าให้คุณเนี่ยรีบแจ้งธนาคารโดยด่วน นะอย่างที่สองคือว่าคุณต้องแจ้งความผ่านทางออนไลน์นะครับผมจะย้ำไปย้ำมาตลอดเลยนะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม ทำสองขั้นตอนนี้โอกาสที่ได้เงินคืนมามีสูงแต่ว่าต้องรีบแจ้งเร็วนะและหากว่าคุณต้องการให้เรื่องราวคุณนั้นเป็นอุทาหรณ์เตือนใจผู้คนแล้วแล้วก็ติดต่อมาที่รายการสถานีประชาชนไทยพีบีเอสนะครับ